Who got this? You got this. You know you're gonna rock this. Who got this? You got this. You got it on lock, yeah. Who got this? You got this. Ain't nobody gonna stop this.
เต็ม ปากเต็มคำไปเลย
Can't top this.
ทีเดียวไอ้ปากหมาเนี่ยโอ้กัดดีคือหมาตัวนี้
Coming through, let's show who got this? You got this. You know you're gonna rock this. Who got this?
กัดคือหมานี่
You got this. You got it on lock, yeah. Who got this? You got this. Ain't nobody gonna stop this. Can't top this. Coming through, let's show who. Ain't about self-doubt, no. No time to bout, yo. We find the flow zone and we dial up the mojo. Game face, you're putting it on. Now you're ticking like a bomb. In your mind, you see the field, you know what's next. The struggle is real. Crafty when you have to be, scrappy with necessity. Blessed with gifts they've yet to see. Now give 'em that secret recipe. Get it, get it, never quit. Ain't going off the rails like Chef McQueen. It's time to show 'em who got this. You know it's you. You got this.
นอนนี่บางนี่นี่
เฮ้ยทำไมมันนอนอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะตายมั้ง โอ
โอ้โห้
ยบอกอันนี้ไม่เคยกัดถูกมาก่อนเสียเหยื่ออย่างน้อนี่
หมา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 
โอ้ย
โอ้โห นี่ วันนี้ไม่เก็บปลาให้โปรเล็กกันนะเครื่อง
<laughs>
วันนี้เราไม่เก็บ
มันรู้ทันแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะไม่เก็บปลาให้แล้วนะครับอ้าวหลุดพอดี
เฮ้ย เก็บปลาก็ต้องเอาคิปเปอร์ก็คีมมา
นี่ พี่ ทำไมมันตาบอดวะเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันตาบอดวะ
ไม่มีตาดิ
มีหน้ามันกัดผิด
ว่าแล้วมันกัดถูกกว่านี้
ดู ตาบอดครับ
แต่ก็ต้องเอาแล้วครับ
โอ้ยแต่ต้องเอาละครับใส่สวยๆโอ้โห ขอด้วยนะครับ ไอ้ปากหมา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  นี่ สุดยอด โอ้ยดูเบิ้งโตต่อไป ปากหมา
แล้วบอก
ไม่ตัวเก่า โอ้ ขาดแล้วมั้ง
มึงอย่าบอกนะว่า กูนึกว่าจุ่มกูก็ไปแล้วแหวะตัวเดิมเลย ยังไม่อิ่มจิ
วัดโหดโคตร
โหดไปบอก
เอาเลเวนได้ไปนะ
ฮะ
เอาขั้นได้นะ
ขันหมาให้นี่แหละน้อยขันตา
กะว่าทะลุพอเพดานด้วยนะ
เนี่ยวะ
อะไร
แอบนี่งูมันกินกบไปเลย กินของเล่นกินเรา นั่น เฮ้ยนี่คือใจกูแม่
เอา ตัวหน่อยตัวหน่อยมาเอา
โอ้เอาแม่ โอ้ยตายแล้วกูวันนี้ตาย็แล้วไอ้ต๊อบ
เต ม
ตายหมู่ตายคู่แล้วมึงกับกูนะ
เต็มเต็มกัดแบบนี้ก็ตายสิครับ
โอ้โหมากัดอยู่ตรงตีนเลย
เอ้ย มากัดอย่างนี้ก็ตายหมู่สิครับ โอ้ตามมาเป็นตัวเล็ก
ต้อม ยากเลยต้อมเอ้ย
ตามมาเป็นตัวเล็กนะครับ
ฮะ กูกลัวเราจะตามไม่ทันสิเราออกสตาร์ทช้าไปเปล่าวะ
เต็มปากเต็มคำไปเลยนะครับทีเดียวไอ้ปากหมาเนี่ยโอ้กัดดีขึ้นหมาตัวนี้
โอ้ยกัดหมาเลยเหรอ
กัดขึ้นหมานี่
ปากดีเจ้าของเหยื่อเหรอ
เต็มปากเต็มคำเต็มคาราเบลเลยทีเดียว ปะโทปะโท อ้อม
พูดจากปลาไปได้
นี่ โอ้พอนะครับไอ้ปากหมา ปากหมาปากหมา
เหยื่อมาหุ้ยหวยแม่หวย